สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญ ชนิดสิบบาท เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กรัชกาลที่เก้า ที่ หลายๆช่อง เรียกว่าเหรียญหลัก นะครับ เหรียญหลักนี้ เหรียญสิบบาทนี้ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ หลายๆคนหลายๆช่อง เรียกว่าเหรียญหลักก็ประกาศรับซื้อกัน นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ เกี่ยวกับราคาการซื้อขายเกี่ยวกับช่องรับซื้อ นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่อง ของสมาคม ชาแนล ได้ ทำคลิป ให้ข้อมูลเพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญแรก เหรียญหลักที่ว่าเป็นปีพศอะไร แบบไหนอย่างไร ราคาเท่าไหร่ ช่องไหนรับซื้อ นะครับ ก็จะมาให้ข้อมูล ในคลิปนี้เลยพร้อมๆกัน เหรียญแรกก็ จะเป็นเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลายๆช่องเรียกว่าเหรียญหลัก จำนวนการผลิตไม่ถึงสองล้าน อยู่ที่หนึ่งล้าน อยู่ที่เก้าแสน นะครับ อยู่ที่เก้าแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ เป็นเหรียญที่ หลายๆช่องเรียกว่าเหรียญหลัก ราคาซื้อขาย ก็หลายๆช่องก็รับซื้อ ไม่เหมือนกัน ราคาขายของ นักสะสม ก็ไม่เหมือนกัน ช่องสมาคม ชาแนล ก็ ขาย มาโดยตลอด ก็ไม่ได้ขายเหมือนกัน นะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่โอกาสของ คนซื้อคนขาย นะครับ บางช่องก็รับซื้อ เหรียญละเจ็ดสิบแปดสิบบาท บางช่องก็รับซื้อเก้าสิบบาทบางช่องก็รับซื้อหนึ่งร้อยสิบบาท ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ คนซื้อคนขายที่จะได้ โอกาส นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลักเหมือนกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ หนึ่งล้าน สามหมื่นเหรียญ ราคาซื้อขาย ก็ถ้า ดูจากจำนวนการผลิตและถูกนะครับราคาซื้อขายนี่ถูกมาก เหรียญละสามสิบบาทถูกมาก ปัจจุบันลด จากสามสิบบาทเหลือ ยี่สิบบาทบ้างยี่สิบห้าบาทบ้างแล้วแต่ช่องไม่เหมือนกัน จำนวนการผลิตก็ ล้าน สามหมื่นนี่ ถือว่าน้อยนะครับ ต่อมาก็เป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่ก็จำนวนการผลิตก็ ล้านหก แสนหกหมื่น นะครับ ก็ถือว่า เยอะก็ไม่เยอะ มากก็ไม่มากน้อยก็ไม่น้อยจำนวนการผลิตนี่ นะครับก็ราคา ซื้อขายก็อยู่ที่ เหรียญละสามสิบบาท ปัจจุบันนะครับราคาซื้อขายไม่เหมือนกันแล้วล่ะ เหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลัก หรือไม่ใช่เหรียญหลัก นะครับเหรียญ ผลิตน้อยเหรียญหายาก ซื้อขายไม่เหมือนกันแล้วปัจจุบันนี้ นะครับถ้า ใครสะสมได้เก็บได้ ในโอกาสต่อไป ปีต่อๆไป นะครับ ก็ อาจจะ ได้ราคาสูง นะครับ เหรียญหลัก ที่ พูดคุยกันอยู่นี้ ใครมี ใครเก็บไว้ได้ ก็จะเป็นโอกาสที่จะได้ราคาสูงในอนาคตต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ